วันนี้เวลา 16:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประเสริฐยามันผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรีในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1440 อัญเชิญพระมหากัมภีร์อัลกุรอานโดยมีนายมานิตทองแสงผู้แทนคณะกรรมการจัดงานให้ความหมายภาษาไทย จากนั้นนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีกราบบังคมทูลชีวประวัติของศาสดามูฮัมหมัดโดยสังเขป สำหรับงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมเพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติเชิดชูคุณธรรมคำสอนและร่วมกันสดุดีแก่ศาสดามูฮัมหมัดโดยมุ่งมั่นและสร้างความตระหนักในการน้อมนำคำสอนและแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งของศาสดามูฮัมหมัดมาเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความรักและความสงบสุขแห่งมวลประชาชาติ ทั้งนี้งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 59 ซึ่งสำนักจุฬาราชมนตรีสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดสมาคมมูลนิธิโรงเรียนองค์กรมุสลิมองค์ภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 เมษายนนี้เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามูฮัมหมัดผ่านนิทรรศการทางวิชาการและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงเป็นองค์อัครศาสนุปถัมภกและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยมุสลิมเสมอมา รวมทั้งเพื่อแสดงกิจกรรมอันแสดงถึงศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านาน ตลอดจนเพื่อให้เกิดเอกภาพในการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามันผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปชายและนางสาวดารามูตะซียะมูดีผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปหญิงประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1440 หรือพุทธศักราช 2562 พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัมแวแมะผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวาและพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มาร่วมในพิธี งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในวันนี้ การที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมูฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยวัตรอันงามและหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมูฮัมมัด มาเป็นแบบอย่างและแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อันจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมูฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดงานมาลุกกลางแห่งประเทศไทยประจำปี ฮิเราะห์ศักราช 1446 ณ บัดนี้ ขอให้การจัดงานดำเนินลุล่วงไปด้วยดี และสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญประธานฝ่ายพิธีการศาสนาอ่านบทร้อยแก้ววันประสูติองค์พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับ จากนั้นนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนำกล่าวดูอาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับพร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณและการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลามและอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาทศมราชามหาวชิราลงกรณ์โดยจำลองกำแพงและประตูของพระบรมมหาราชวังประกอบด้วยสายธารแห่งน้ำพระราชฤทัยดุจมหาชลาลัยบรมราชจักรีวงศ์ฉายภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโฟโต้บูธโครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลผ่านแนวทาง 2 AI ประกอบด้วย AI1 คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาลทั้งงานด้านมาตรฐานฮาลาลงานห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและความเข้าใจเชิงลึกในการกำกับดูแลและพัฒนาระบบฮาลาลเช่นนิทรรศการสมุนไพรศาสดาจัดแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่มีการกล่าวถึงในอัลฮะดีษที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามูฮัมหมัดเช่นฮับบะตุนซาดะซาดะหรือเทียนดำและอินทผลัมรวมทั้งนิทรรศการความรู้รอบเรื่องมาตรฐานฮาลาลที่มุ่งเสริมสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและธุรกิจอย่างถูกต้อง ส่วน AI2 คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการดำเนินงานฮาลาลเช่นการใช้ AI ในการสนับสนุนเพื่อให้ระบบฮาลาลสามารถพัฒนาได้อย่างมั่นคงและสอดคล้องกับหลักการศาสนาเช่นนิทรรศการแสดงการติดตามความพึงพอใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคผ่านแอปพลิเคชันฮาลาลลูท เสนอการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ฮาลาลของผู้บริโภคผ่านทางกิจกรรมต่างๆ